สามีกำลังหนีก็เลยพากลับไปจุดเกิดเหตุให้ไปมอบตัวกับตำรวจที่ผ่านมาสามีชอบหาเรื่อง
เรื่อง
คนอื่นแล้วก็หาว่าเธอเนี่ย
กรรมตามสนอ
ไปมี
ง
อะไรกับนายทุยคนเจ็บทั้งๆที่ไม่ใช่ความจริงเธอก็ปฏิเสธมาตลอด
ทำภาพโดย
แต่สามีก็หาเรื่องมาตลอดส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเสพยาเสพติดแล้วก็หลอน
เนเน โอริ เมเมโกะจัง โปรดขอบคุณกับเธอมากที่เธอช่วยฉันทำ ไปดูกันค่ะว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร ตอนที่แล้ว เราก็มาต่อ ถ้าไอหมาแมวนี่ เลย ไปดีกว่า สนุกจริงๆ เอ๊ะ มันรู้สึกแปลกๆกระเป๋านี่ไม่ดูแปลกๆโอ๊ย
ก็เลยต้องย้าย ครอบครัว
เฮ้ย
เป็น
อะไรเนี่ย
เลยไปเยี่ยมสามีที่โรงพยาบาล
ทำไม เฮ้ยมันแตกแบบนี้
ตำรวจแจ้งข้อหา
เอาสิ มาเจียนไม่ได้แล้ว
เป็นคน
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ว่า
มาถึงบ้านแล้ว แกทำแมวฉัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
วันเกิดเหตุวันนี้
แกทำแมวฉัน
วัน นิตยาเร่งทำตัวเติม
แกทำแมวฉัน แกทำแมวฉัน
มันเรื่อง
เฮ้ยอย่า ทำฉันนะเฟ้ย อย่านะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ เราก็
เอ้ ย
ลองไปลงพื้นที่แล้วก็ไปตรวจเติม
แกทำแมวฉัน แกทำแมวฉัน
นิตยาหมด
แกทำแมวฉัน แกทำหมาแมวของฉัน
ท่านผู้ชมครับเมื่อปีเดียว
แกต้องโดน
ล้าน นะฮะไปเจอเงินสดในรถ
ขอ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วแกทำหมาแมวฉัน
2 ปีนะครับนั้นเนี่ยก็หนี
แกทำหมาแมวของฉัน
เสียชีวิต มีคนที่แถวหลอดลมนะฮะลึกประมาณ10 เซนติเมตร
แกต้องโดน
ให้เปิดพื้นที่
แกต้องโดน
เป็นปี
แกต้อง มาได้เสียงแปลกๆอ่ะเอ้ย
ตอนสามเนี่ย
เฮ้ย
ทั้งที่ตำรวจเนี่ยจะให้ข้อมูล
เฮ้ยคุณตาพระเยสีหายไปไหนอ่ะ
อายุ65 ปีให้ข้อมูลที่ตำรวจเหตุผล
ไม่รู้เหมือนกัน เอออยู่ในห้องน้ำนะ
ว่ามีเงินอะไรจริงไม่จริง สามีของป้านนท์ที่จริง
จะอาบน้ำอยู่แหละ
เงินก็ยังไง แต่ทั้งที่ยังมีที่กร สภาพของงูสวัสดิ์ก็คือ
เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นไอ้ตานั้นวะ มันอยู่ไหนวะ
ยังไม่เจอนะครับ
เออใช่สิ
ถ้าดูกล้องวงจรปิดและที่เสื้อผ้า
อืม
ของ
เออ
อีกนะเมื่อ
ฮะเออ
เกิดเหตุไฟไหม้
เฮ้ย
22 ปีว่าก่อนไฟไหม้ วันไฟไหม้เนี่ย จากสภาพศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ6 ถึง 12 ชั่วโมงก่อนจะมีคนมาเจอศพว่าแล้ว
ตายสิเกิดอะไรขึ้นนะ
มีช่วงเวลา
ไม่นะ
ก่อนจะ
ฮ่า
โดย เบื้องต้นติดต่อเกิดเหตุ
เออ สี
ปะ49 รถก็แล้วก็ขับออกไปนะครับ ตอนบ่ายโมง 55นะครับ ตามที่เธอให้ข้อมูลกับตำรวจคือบอก
บายบายจ้า
แถว